ขวาง
มาพูดมาผาย
เจ้าแม่ตานีก็ช่วยลูกให้รัฐก็ให้เห็นชัดๆสุขุสุขคน
มาพูดมาผาย
แม่
สามศูนย์สามศูนย์
บอกเลย
สามศูนย์ได้นี่
ได้ยังยายเมื่อกี้นี่เมื่อกี้นี่
สี่หกเจ็ด
สี่หกเจ็ด
มันพัน
ยี่สิบหก
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับญาติธรรมสนมนิววาไรตี้ทุกท่านทุกคนที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่นะครับต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วที่ผมได้ลงพื้นที่ ไปที่บ้านผักไหมตำบลโนนอำเภอโนนารายจังหวัดสุรินทร์นะครับเป็นเรื่องแปลกๆคือฮาที่ชาวบ้านนะครับเห็นไปพบเห็น ต้นกล้วยประหลาด ออกลูกที่กลางลำต้นถือว่าแปลกของชาวบ้านนะครับไม่เคยเห็นเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศ ชาวบ้านของหวยที่ ต้นกล้วยกันครับ ที่บ้านผักไหมตำบลโนนอำเภอโนนารายจังหวัดสุรินทร์ชาวบ้านฮือฮากันถึงเรื่องต้นกล้วยแปลกออกลูกกลางตอที่ตัดทิ้งไปแล้ว ห้าหก เดือน อยู่ในพื้นที่บ้านของนางมาลีสืบสอนอายุ สี่สิบเจ็ด ปีบ้านเลขที่ เก้าสิบสอง พอชาวบ้านเดินไปดูก็ปรากฏว่ามีจริงๆด้วยนะครับ และหลายคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าแปลกไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนนะครับทำให้คอหวยเนี่ยต้องทำพิธียกขันห้าขันแปดนำธูปเทียนดอกไม้มาบูชาขอหวยตามความเชื่อกันล่ะครับหลังจากที่ชาวบ้านบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็จุดธูปเสี่ยงทายแต่ธูปเสี่ยงทายไม่มีตัวเลขละครับทำให้ชาวบ้านขนลุกไปตามๆกันปกติเนี่ยธูปที่ซื้อมาใหม่ต้องมีตัวเลขเวลาเราจุดมีสามตัวเลยนะครับแต่ชาวบ้านจุดครั้งแรกไม่มีตัวเลขละครับ
เราบ่ได้กินเหล้าบ่ไปซื้อเหล้ามาเบิ่ง
กูขี้กูลูกอย่าบอกแล้วสติโอ้จอยโอ้เต็มเอ้ยกูขี้ลูกกู
อืม
ไปซื้อเหล้ามาให้เนี่ยกักหนึ่งหามเร็ว
เราเปิดให้อยู่แต่ว่ามันบ่แจ้งปานใดนะ
อ๋อบ่แจ้งคือเลขเลขบ่ชัด
โจทุกเดือนนี่มันสิสามต้นเรียงกันเลยได้
อืม
ก็จะว่าได้
อ๋อ มันสิจุดใหม่
มันปรารถนา
เจ้าเจ้าสวนก็ดีเจ้าพอลงแล้วนี่สั่งบัก
จากนั้นชาวบ้านก็เชิญแม่เฒ่าในหมู่บ้านนะเป็นที่เคารพนับถือในหมู่บ้านแล้วครับมาบอกกล่าวเปิดโชคให้ใหม่ และก็ให้เจ้าของที่นะครับมาจุดธูปเสียงทายใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับและก็ปรากฏตัวเลขจริงๆฮะปรากฏตัวเลขทั้งสามตัวจุดครั้งนี้ปรากฏสามตัวเลยไปดูว่ามีตัวอะไรบ้างนะครับ
มีปฏิหารย์ขึ้นเกิดขึ้นมาจังซี่ อยากหูอยากแจ้งอีแม่ทอง ผู้เป็นเจ้าของสถานที่ ก็ดี เอิ้นเจ้าแม่โพธิ์ศพก็ดีเจ้าแม่พระคงคาก็ดี เทพเจ้าเราพญาดาผู้มีหูแก้วตาทิพย์ก็ดีลูกเจ้าลูกหลานอยากได้โชคได้ชัยนะแม่ตานี่ จึงได้มาขอคือว่าปรากฏการณ์เห็นว่ากันเถอะเนาะ ขึ้นมาจังสี่ก็อยากหูอยากแจ้งอยากเห็นอยากเบิ่ง
จุดเจ้าที่จะฐานแม่นางธรณี
อย่าอย่าคัดอย่าขวาง
อย่าคัดอย่าขวาง
มาผูกมาผาย
เจ้าแม่ตานีก็ใช้ลูกแม่หลานก็ให้เห็นชัดๆสุขุสุคน
มาผูกมาผาย
อีแม่ท้องสืบสอนผู้ใหญ่สมหมายสืบสอนก็ได้
แม่
ผู้ใหญ่ไม่ใหญ่ก็ได้
พ่อใหญ่สีแม่ใหญ่เหลา
จะท่วงจะตื่น
พ่อใหญ่สวยแม่ใหญ่สารอย่าท่วงอย่าตื่น
มาโผล่มาผาย
มาพายให้ลูก
ออกพรรษาเอ้ยเขาออกพรรษานี่
ออกภาษานี่บุญกฐินใหญ่เนาะ
เออ
ให้ได้สุขุสุคนสามโตเห็นชัดๆจะได้สั่งน้ำ
จะถางน้ำทำบุญ
พอแล้วพอแล้วติดแล้ว
ทำบุญ ให้
เสียบเอาไปเสียบไม่ต้องขึ้นเสียบเลย
มันมันบ่เห็นอะไร
อ๋อมันบ่ชัด
ต่อให้เห็น
นี่แหละคันที่ให้บัดนี้ละให้ชัดๆแน่
ปากกานี่
นี่ต้นไว้
นี่เอาตัวนี้ห้องนี่
รู้ด้วย
ไว้ไว้น่ะ
แม่
จะปี เอาอยู่ใส่ ฮะ คนอยู่ใส่
บ่ปกติที่จูดนี่มันจะออกเป็นตัวเลขซะเรียงกันเลยได้เลขสี่ก็เลขสี่เลขเนี่ยยังก็เป็นเลขนั่นหมดเลยนะ ตัวนี้นะเออนี่ตัวนี้สามศูนย์นี่ที่กัน สามศูนย์นี่มาเบิ่งสักครู่ นี่ตัวนี้มันเป็นเจ็ด
นี่มันตัวนี้มันสัตว์
เลขอันเลยสี่หกหกสี่
กระสั่นก็ซื้อซื้อในอันนั้นเนาะ ซื้อลอตเตอรี่เนาะ
ซื้อลอตเตอรี่ไว้
บ่มีเว้ย
ไหน
อันแรกนี่บ่มีเนาะ
แต่ว่ายายนี่เราบ่ทันได้วาดนี่ อ่าให้ยายนี่เรา
มีอยู่แต่มันเป็นแบบแก แบบเลขเป็นตัวไอ้ภาษาอังกฤษนะ
เทศที่เราเทศที่เรา
เมื่อสักครู่นี้เราได้ตัวเลขที่ทูบไปแล้วนะครับที่ปรากฏออกมาครั้งแรกเนี่ยไม่มีฮะครั้งแรกไม่มีตัวเลขเลยแหมทำให้เรางงๆทำให้คนที่อยู่ในพิธีตรงนั้นงง งงฮะเอ๊งงและปกติต้องมีทูบเออปกติต้องมีตัวเลขใช่ไหมครับอ้าวอันนี้ไม่มีเลยต้องจุดใหม่พอจุดครั้งที่สองเนี่ยให้เจ้าให้เจ้าของบ้านนะครับหรือเจ้าของที่มาจุดบอกกล่าวเจ้าที่เสร็จเรียบร้อยจุดอืมปรากฏตัวเลขสามตัวจริงๆด้วยสามตัวคือสี่ สี่ หกครับแหมบางคนก็พูดว่าโอ้โหสี่ สี่ หกเนี่ย มันอั้นแล้วหาซื้อไม่ได้หรอกซื้อไม่ได้มันอั้นแล้วก็ไปหาซื้อลอตเตอรี่ก็ไม่มีนะครับบางคนบอกไปหาซื้อแล้วไม่มีเรื่องนี้เอาเป็นว่า ได้ทูบสี่ สี่ หกเลขทูบนะสี่ สี่ หกได้ไปแล้วชาวบ้านบางส่วนนะครับก็ เอาแป้งเนี่ยไปโรย บริเวณต้นกล้วย อ่ะแล้วก็มีเห็นด้วยเห็นตัวเลขอยู่บนใบแหละครับโอ้โหชัดเจนมากแต่ผมก็มองอยู่นะเอ๊ะมันจะชัดหรือเปล่าเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูด้วยนะครับว่าชัดหรือไม่ชัดได้เลขอะไรตรง กับ คุณยายคุณป้าที่เห็นหรือเปล่าไปดูกันครับ
ไหนจะมือไหน
สามศูนย์สามศูนย์สามศูนย์ได้นี่
บอกเลย
เจ็ด
ฮะ
หกเจ็ดนี่
หกเจ็ด
มันมันนี่มันตรง
สองตัวบ่
แต่สามตัวนี่สิได้สิเป็นสี่หรือสิเป็นสองเลยตัว นี่ กระดันกระสิเป็นสี่สี่สี่หกเจ็ด
เออ
สี่หกเจ็ด
สี่หกเจ็ด
แม่นี่ลีคือเข้ามาหรือว่าไปอยู่เบิงทวิตโตกับสี่หกเจ็ดนี่
ก็สี่หกเจ็ดว่ะ
มาเบิงสี่นี่ตัวนี้เป็นสี่อันนี้เป็นเจ็ด เป็นหก
นี่ตัวนี้สามศูนย์นั่นเนาะได้นี่
สามศูนย์
สามศูนย์เต็มเต็มเลยได้นี่ อ๋อก็มาถือแห่ตู้ใต้นี่ กันมาถือแห่ตู้ใต้เลยนี่ตู้ใต้แล้วบ่ตู้มาใต้อยู่กับมาถือแห่ตู้ใต้เลย อาลี
มาแล้ว
แต่เจ้านั่นน่ะสี่หกเจ็ดก็ขาด
ได้ยังยาย เมื่อกี้นี่เมื่อกี้นี่
สี่หกเจ็ด
สี่หกเจ็ด
กับสามศูนย์
สามศูนย์
สามศูนย์เลขหลังเนาะ
โอ้ สามศูนย์เลขล่าง
โอ้ถือแล้ว
สี่หกเจ็ดสามศูนย์เนาะ
เออสี่หกเจ็ด
สี่หก
ครับ
สี่สี่หก
นี่เรื่องเจ้าเลขหกกับเลขสี่ต้องเพิ่นเขียนไว้ว่าคันนั้นได้ที่ออกมาก็ออกไปสี่
แม่
จะอันเท่านอนน่ะยังบ่มีเลขเนาะ
อันเท่านอนก็มีแต่หก
เห็นเลขกับบ่ตากี่พุ่นเพิ่นก็ดำ
คุณป้าคุณยายอ่าคุณยายดีกว่านะครับ เห็นแล้ว เห็นสามตัวตรงๆและสองตัวเน้นๆโอ้โหเห็นชัดมากคุณยายบอกอย่างนี้นะครับเห็นอยู่บนใบกล้วยนะครับตรงแป้งจะเป็นสีขาวๆเนี่ยตรงแป้งเลยเห็นเป็นสี่หกเจ็ด สี่หกเจ็ดเลขสองตัวก็คือสามศูนย์อ่าสามศูนย์นะครับไอ้ใครเห็นบ้างใครเห็นไหมเปล่าฮะ เห็นตรงแป้งไหมเดี๋ยวให้ดูอีกครั้งนะครับว่า เห็นไหม เหมือนกับ คุณยายเห็นหรือเปล่า ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับตรงนี้ฮะ
ตรงนี้มันบ่ยาย
แมน
เลขไทย เลขมาสามตัว
ตรงนี้มันบ่ยาย
แมน
ผ่านไปเอ๊ะบางคนมองไม่เห็นบางคนเห็นเป็นตัวอะไรพิมพ์ใต้คอมเมนต์ คลิปนี้นะครับส่วนชาวบ้านบางคนก็เป็นนับลูกกล้วยแหละครับมีกี่ลูกมีทั้งหมดยี่สิบหกลูกนะครับแล้วก็มีสองหวียี่สิบหกลูกเขาก็แปลเป็นตัวเลขนะแปลบางคนก็แปลได้สอง หก สองอย่างเงี้ยหก สองก็แล้วแต่ฮะบางคนเนี่ยเห็นที่ใบอีกนะอีกตัวหนึ่งก็คือห้าเจ็ดนะจำไว้ให้ดีห้าเจ็ดเพิ่มเข้ามาเฮ้ยเลขเยอะจำได้ไหมฮะเมื่อสักครู่อาจจะจดไม่ทันเดี๋ยวไปดู คุณพี่คนนี้นะครับ เขียนตัวเลขพากันจดไว้เลยกันลืม <laughs> กันลืมนะครับคนนี้ก็จดให้เลยใส่กระดาษแล้วก็บอกกันว่าอะไรอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวไปดูบรรยากาศตอนจดตัวเลขเดี๋ยวให้เห็นเน้นๆว่ามีอะไรบ้างไปชมกันครับ
ต้นมากกว่าสองอันนะ
สองหวี โอ้ แล้วก็ไม่หยังอีกจุดทูบทูบเนาะ
ได้ยี่สิบหก
ยี่สิบหก กันนี่ดี
ยี่สิบหกเห็นแล้วดิ
สามศูนย์
ก็นั่น
แล้วต้นกล้วยน้ำใบกล้วยนะแม่
กระจูดมันนี่จะไม่ออก
สี่หกเจ็ดแค่นั้นวะ
แค่นี้
เนาะ ต้นกล้วยใบกล้วยน้ำ
เห็นใบกล้วยด้วย
ใบ ได้ยี่สิบหกสองหวี
ครับ
ยี่สิบหกลูกสองหวี
มันนับใจเอิญ
จุดทูบได้สี่สี่หก
สี่สี่หก
ต้นในต้นกล้วยเห็นสามศูนย์
สามศูนย์
สี่หกเจ็ดด้วย
หกเจ็ดด้วย
ใบกล้วย
ใบกล้วยห้าเจ็ด
ห้าเจ็ด
จ้า โชคดีสุขสุขคนเด้อ
ให้ด้วยสุขุสุขคน
วันที่
เห็นเห็นชัดเจนมากเลยเห็นชัดเจนมากเลยใช่ไหมครับเห็นเรียบร้อยแล้วนะครับทั้งหมดทั้งมวลคือตัวเลขที่ชาวบ้านเขียนจดใส่กระดาษชัดเจนมากเดี๋ยวไปฟังเสียงไปสอบถามเจ้าของบ้านคือนาง มาลี สืบสอนซึ่งเป็นเจ้าของบ้านเจ้าของที่ว่าพบต้นกล้วยเป็นไปมาเป็นไปยังไงบ้างถึงได้มาพบพบวันไหน
ไอเห็นหมู่บ้านนี่ไหมค่ะ
อ่า
ไอ้สองมือนี่
สองมือนี่
ค่ะพอดีแปลกก็เลยถ่ายรูปลงเฟซนะค่ะ
อืม
บัดนี้มันก็บ่ได้คิดอีหยังดอกเนาะ
ครับ
พอดีก็ส่งให้พี่น้องสุผู้สุคนเบิ่งว่ามันแปลกดีก็เลย มาเห็นพี่น้องได้มาเบิ่งก็เลยอยากมาหูมาเห็นน่ะนะค่ะ
บอกว่ามาดิ
ก็กล้วยก็ตัดได้ห้าเดือนหกเดือนแล้วค่ะ
มันมาออกหวี
มันก็เลยมาออกหวีเป็นสองหวียี่สิบหกหน่วยไหมค่ะ
ครับ
ก็เลย ได้มาจังเห็นที่พี่น้องเห็นนี่แหละค่ะ
เรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ทั้งตัวเลขและก็ ต้นกล้วยแปลกๆที่ชาวบ้านมาขอโชคขอหวยเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยสำหรับคลิปนี้นะครับใครที่เห็น ตรงไหนอะไรยังไงที่เป็นตัวเลขนอกเหนือจากชาวบ้านเห็นก็พิมพ์ ใต้คลิปนี้นะครับเดี๋ยวมาตอบทุกคอมเมนต์เดี๋ยวมาอ่านทุกคอมเมนต์แหละครับเพื่อมีโชคด้วยกันสำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมพบกันใหม่ในคลิปหน้าในช่วงหน้าเรื่องราวอะไรบ้างติดตามชมตอนต่อไปคลิปใหม่นะครับฝากกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนสนมนิววาไรตี้ด้วยนะครับสวัสดีครับ <laughs>